<laughs> หยอกกับคุณตา อารมณ์ดี โอ้ย ไม่ให้รักได้ยังไง มันกินแล้วมันก็นอนหยอกกับคุณตา ใช่ไหม นี่ คนมันอารมณ์ดีเนี่ยนะ นั่นน่ะ ไอ้ยา อารมณ์ดีจนเนาะ เออ นั่น เห็นไหม ยิ้ม มีรักยิ้มด้วย ไอ้ยา <laughs> ติ๊ดติ๊ดติ๊ด รอคุณตานี่ คุณตาไปหาหมอมาเว้ย นี่ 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 เฮ้ย เขาป่วยกันเยอะแยะเลยนะ ไข้หวัดนะ อย่าไปนะ โรงพยาบาลเขาป่วยกันเยอะนะ หนูไม่ต้องไปยุ่งกันเลยนะ มันทรมานพ่อแม่ด้วยนะ หนูไม่เป็นไร หนูอยู่แต่บ้าน ใช่ไหม ใช่ไหมคุณตา เอา นี่ เห็นไหม หอมสักหน่อย นี่ หอมสักหน่อย นี่